ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผมสู่ผู้สุคนครับว่างๆครับผมมื้อนี้กับพามาเฮ็ด บ่วงลวดไว้ดักหนูเนาะครับเนาะเนี่ย บ่วงลวดเฮาที่เฮาซื้อมาเป็น ลวดสแตนเลสตาหนูผมใส่เป็นเบอร์สิบสามนะครับผมมักอ่าเบอร์น้อยๆลวดเส้นน้อยๆนะครับผมติดดี นี่อุปกรณ์ก็มี กรรไกรตัดเล็บนะครับเอามาตัดลวดแล้วก็มีตะปูน้อยคีม ปากจิ้งจกนะครับ ฮะ หลักไม้นี่เขาก็กะเอาตามที่เขาสะดวกตามที่เขาพกพาง่ายแหละครับผม ผมก็สิใส่ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณสองคืบครับผมเนี่ยประมาณนี้ ไม้ก็ตากให้มันแห้งครับผมถ้ามันบ่แห้งมันสิหดเวลาเขามัดแล้วมันสิหลวม ลวดผมตัดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็กะอีกคือเก่าครับผมกะเอา วิธีเฮ็ดครับผมบัดนี้ สิเฮ็ดเอ่อ หูไว้สอดบ่วงก่อนเนี่ยตะปู เอามาคล้องแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาคีมจับครับบัดนี้ แล้วก็หมุนหลายๆรอบเนี่ยจักหน่อยกันมันหลุด บางคนหมุนเอ่อลางเที่ยหมุนบ่หลายรอบก็หลุดนะครับ เคยหลุด เอาแน่นๆได้มองนี่ เนี่ย หมุนน้อยๆแบบนี้แล้วก็สอดบ่วงเข้าไป สอดส่วนมันเข้าไป เห็นเป็นบ่วงนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อย บ่วงไม่ต้องเฮ็ดใหญ่นะครับบ่วงดักหนูนี่ ประมาณกับฟองกาแฟเบอร์ดี้เนี่ย หนูน้อยก็น้อยลงมากกว่านั้นซ้ำนี่ก็ถือแล้วครับผมหนูใหญ่เนี่ยซ้ำนี่ครับ สามนิ้วสอด มัดพันใส่หลักครับผม อันนี้ก็สำคัญครับผมกะเอา ผมสิยื่น ลวดยาวๆออกมาจากน้อยนะครับประมาณนี้ ตั้งเทียเคยเฮ็ดแบบนี้ครับเคยเฮ็ดสั้นๆแบบนี้ขาดง่ายครับผมแบบนี้นะ แบบนี้ดีกว่าครับผม เพราะว่ามันจะยืดเวลาในการขาดนะครับ คือจังบิดลวดสั้นกับลวดยาวนี่แหละลวดสั้นมันที่ขาดก่อนนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับผมไม่ต้องเอาคีมไปจับนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นห้อย ห้อย ห้อยห้อยแผลนะครับที่ลวดนะครับเฮ็ดให้ลวดขาดง่ายนะครับ เอามือบิดเอานะครับผม หลายๆรอบเนี่ยจักน้อย ว่ามองนี่ก็เคยหลุดคือกันครับผมถ้าพันบ่หลายรอบ ติดหนูใหญ่หนูใหญ่ ดึง จนว่าลวดคลายออกก็มีครับลางเทีย นี่แหละ ถ้าประมาณนี้อยู่แน่นอนครับผม มาหารอบ เก็บลวด การเก็บลวดครับผมนี่ ผมใส่หนังยาง บางคนก็สงสัยมัดไว้เฮ็ดหยัง <laughs> เอาไว้เก็บลวดแบบนี้ครับผมเนี่ยเก็บขึ้นไปข้างทั้งเท้งแบบนี้นะครับเนาะมันจะมาพันกันครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยอันนึงง่ายๆครับผม อันนี้เฮ็ดข้าวเดียวนะครับยี่สิบสามสิบหลังเป็นกับดักหนูที่เฮ็ดง่ายที่สุดแล้วครับเนี่ย นี่พกพาสะดวกพี่น้องครับผมร้อยสองร้อยก็เอาใส่ถุงพายไปใส่ได้เลยข้อดีของบ่วงลวดก็คือว่า ติดดีนะครับผม เนี่ยแห้งเส้นน้อยแห้งติดดีครับสำหรับบ่วงลวดนะครับบางคนก็ใส่เบอร์สิบเอ็ดหรือว่าเบอร์สิบสองเนาะครับเนาะแต่ว่ามันขาดง่ายพี่น้องก็ต้องขยันยาง เบิ่งบ่วงยามบ่วงดุๆพี่น้องครับผมแต่ว่าติดดี ลวดเส้นน้อยแห้งติดดีครับผมส่วน ลวดเส้นใหญ่ๆหรือว่าบ่วงซิ่งลวดสลิงนี่ ผมคิดว่าเอาไปใส่หมายเดียวกันนี่ผมว่า อันนี้ติดดีกว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยใส่มาคือกันสำหรับบ่วงซิ่งครับผมมาติดใจนี่ครับเนี่ยติดใจลวดสแตนเลสเส้นน้อยๆแบบนี้ครับแต่ก่อนก็เคยใส่เบอร์สิบห้า สิบหกคือกัน แต่ว่าก็ขาดคือเก่าครับผม ถ้าถึกหนูใหญ่ถ้าติดโดนนะครับขาดคือกันขาดง่ายครับอันนี้แต่ว่าติดดี คือจังด่างคือจังแหเนี่ยแหละแห้งได้น้อยๆแห้งติดแห้งถือปลาดีครับผม ลวดดักหนูก็คือกันใส่เส้นน้อยๆแล้วก็มัน ยางเบิ่งดุๆอ่ะมีสำนีครับผม เนี่ยหลักไม้กระตากให้มันแห้ง แรงหนึ่งนี่ชั่วโมงหนึ่งนี่สามารถปัก ได้เป็นร้อยๆหลังเลยนะครับร้อยสองร้อยก็ได้ ข้อดีของมัน สะดวกพกพาง่ายนะครับเนาะใส่ได้จำนวนเยอะๆแล้วก็ได้ผล นี่ครับปักไปเลย สำหรับบ่วง ส่วนตัวผมก็มักอันนี้แหละถ้าเป็นบ่วงชนิดอื่นๆเนี่ยใส่ยากครับผม กลัวสีห่างกลัวสีใส่เนาะครับบ่วง อ่าบ่วงดีดบ่วงอย่างนี้อุ้ยผมใส่ทั้งเทีย จนว่าเฮียแตกอันนี้ง่ายสุดครับผมอ่ะไปลองเฮ็ดกันเบิ่งครับผมนี่ง่ายๆแต่ได้ผลเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปดักให้เบิ่งครับยังบ่ทันมีหมายครับว่างๆก็เตรียมตัวไว้นะครับเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันแล้วนี่แหละเฮ็ดชุดแรกก่อนหกสิบหลังนะครับกำลังเฮ็ดได้ประมาณยี่สิบกว่าหลัง